มีสัญญาณดีเกิดขึ้นนะครับท่ามกลางการสู้รบระหว่างอิสราเอลแล้วก็ฮามาสนะครับเมื่อประธานาธิบดีโจไบเดนแห่งสหรัฐเนี่ยบอกว่าใกล้ได้ข้อตกลงคือการบรรลุหยุดยิงชั่วคราวแล้วนะครับหวังว่าจะได้รับสัญญาณนี้ชัดเจนในช่วงวันจันทร์หน้านั่นเองครับ ผู้นำสหรัฐครับประธานาธิบดีโจไบเดนหวังว่าจะบรรลุข้อตกลงหยุดยิงระหว่างอิสราเอลและฮามาสในฉนวนกาซาได้ภายในวันจันทร์หน้าโดยที่ปรึกษาความมั่นคงแห่งชาติรายงานต่อเขาว่าใกล้ได้ข้อตกลงแล้วครับไบเดนกล่าวหลังจากที่เจค เซลิแวนที่ปรึกษาความมั่นคงแห่งชาติสหรัฐเปิดเผยเมื่อวันอาทิตย์ ผลการเจรจาหยุดยิงครั้งล่าสุดที่กรุงปารีสเมื่อวันศุกร์ที่ 23 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาก็คือมี 4 ประเทศนะครับที่เข้าร่วมก็คือสหรัฐ อิสราเอล อียิปต์และกาตาร์โดยเจค ซาลิแวนเนี่ยบอกว่าได้บรรลุความเข้าใจพื้นฐาน ว่าจะเกิดข้อตกลงปล่อยตัวประกันควบคู่กับการหยุดยิงชั่วคราวในกาซาแต่การเจรจาในรายละเอียดนั้นยังคงต้องดำเนินต่อไปคือยังคงคุยกันต่อไปนะกาตาร์กับอียิปต์เนี่ยจะไปเจรจากับตัวแทนของฝั่งฮามาสครับ ก่อนหน้านี้สำนักข่าวของอียิปต์รายงานเมื่อวันอาทิตย์ว่าจะจัดการเจรจาหยุดยิง2ครั้งใหม่ในกาตาร์กับอียิปต์เพื่อบรรลุข้อตกลงหยุดยิงในฉนวนกาซาและการแลกเปลี่ยนตัวประกันชาวอิสราเอลกับนักโทษปาเลสไตน์โดยอิสราเอลและฮามาสจะเข้าร่วมการเจรจาด้วยกับ3ประเทศตัวกลางก็คือสหรัฐ กาตาร์และอียิปต์ทั้งนี้การเจรจาหยุดยิงได้เริ่มขึ้นมานานกว่า1เดือนแล้วตั้งแต่เดือนมกราคมปีที่ผ่านมานะครับขออภัยมกราคมปีนี้แหละแล้วก็การเจรจาหลายครั้งเนี่ยก็เกิดขึ้นนะอย่างครั้งล่าสุดที่ปารีสจบลงเมื่อวันศุกร์การเจรจา2รอบใหม่ที่จะเกิดขึ้นในอียิปต์และกาตาร์นี้ต่อเนื่องมาจากการเจรจาในกรุงปารีสเมื่อสัปดาห์ที่แล้วครับ
สถานการณ์สู้รบตึงเครียดระหว่างอิสราเอลฮิซบอลเลาะห์ในเลบานอนเมื่อวานนี้ค่ะโดยล่าสุดกองทัพอิสราเอลได้เปิดคลิปถล่มทางอากาศรถคันหนึ่งทางภาคใต้ของเลบานอนอ้างว่าเป็นรถที่มีฮัสซัน ฮอสเซน ซาลามีสมาชิกระดับบัญชาการของหน่วยรบนัสเซอร์ของฮิซบอลเลาะห์ในภูมิภาคฮาจีและปฏิบัติการกำจัดผู้บัญชาการฮิซบอลเลาะห์ดังกล่าวประสบความสำเร็จค่ะนอกจากนี้อิสราเอลได้ใช้เครื่องบินขับไล่ไอพ่นถล่มเป้าหมายทางทหารอีกหลายแห่งของฮิซบอลเลาะห์ในภาคใต้ของเลบานอนรวมถึงฐานยิงจรวดที่ยิงเข้าใส่ที่ราบสูงโกลันด้วย ก่อนหน้านั้นในวันเดียวกันค่ะเครื่องบินรบอิสราเอลได้ถล่มเมืองเบกาแวลลีในเลบานอนจนทำให้นักรบฮิซบอลเลาะห์เสียชีวิต2คนและเป็นการโจมตีที่เข้าไปลึกที่สุดในดินแดนเลบานอนนับตั้งแต่เริ่มทั้งสองฝ่ายมีการกระทบกระทั่งกันตั้งแต่อิสราเอลทำสงครามกับฮามาสเมื่อ 7 ตุลาคมปีที่แล้วโดยฮิซบอลเลาะห์นั้นเป็นพันธมิตรของฮามาสค่ะ
ด้านฮัสซัน ฟาดาลา นักการเมืองฮิสบอลเลาะห์ในเลบานอนระบุเมื่อวานนี้ว่า อิสราเอลได้ขยายพื้นที่โจมตีในเลบานอน โดยการโจมตีเมืองบาวเบกและพื้นที่อื่นๆ ตอบโต้ฮิสบอลเลาะห์ที่สอยโดรนอากาศยานไร้คนขับของอิสราเอลร่วง การกระทำของอิสราเอลนั้นจะไม่ผ่านไปเฉยๆ โดยฮิสบอลเลาะห์นั้นไม่ตอบโต้ ก็คือคงจะมีการตอบโต้กันหลังจากนี้นั่นเองนะครับถ้าถอดรหัสจากคำพูดนี้ ส่วนในฉนวนกาซาเนี่ยกองทัพอิสราเอลได้เปิดคลิปภายในอุโมงค์ใต้ดินยาว 10 กิโลเมตรเมื่อวานนี้ แล้วก็พบร่างของนักรบฮามาสที่เสียชีวิต หลายคนถูกทิ้งไว้อยู่ในอุโมงค์ พบห้องเก็บอาวุธยุทโธปกรณ์หลายห้อง แล้วก็ยังมีห้องอีกหลายห้อง รวมถึงห้องน้ำเตียงนอนหลายเตียง อิสราเอลระบุว่านี่คือเครือข่ายอุโมงค์เชื่อมกาซาเหนือและใต้ มีทางเข้าออกอยู่หลายทาง ทอดผ่านใต้โรงพยาบาลหนึ่งแห่ง และมหาวิทยาลัยอีกหนึ่งแห่งในกาซาครับ ขณะที่ทหารอากาศสหรัฐที่เผาตัวเองหน้าสถานทูตอิสราเอลในกรุงวอชิงตันดีซีเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา ถือได้ว่าเป็นการประท้วงอิสราเอลที่ก่อสงครามในกาซาทหารนายนั้นเสียชีวิตแล้วนะครับ โดยพลตรีแพทไรเดอร์โฆษกกระทรวงกลาโหมสหรัฐหรือว่าเพนตากอนแถลงว่าเป็นเหตุการณ์ที่น่าเศร้า และลอยออสติน รัฐมนตรีกลาโหมสหรัฐก็ได้ติดตามเรื่องนี้อยู่ครับ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการ TNN News ข่าวเที่ยงนะครับ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 นะครับ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดรับชมรายการสด และคลิปวิดีโออื่น ๆ ที่น่าสนใจอีกมากมายครับ